ลูกหลานลูกหลานก่อนสิฟังนิทาน ท่องอากายานหลวงพ่อท่องอากายานหลวงพ่อ อ่าว่าจังไดก็ ยามยังน้อยให้เจ้ามันเฮียนคุณ บุญเฮามีสี่ยศสูงเพียงฟ้า ไปภายหน้าหาเงินได้ล้านหมื่น ไผปลูกความโหตื่นเงินเบี้ยบอกแก่นทงเออจื้อเอาจำเอาเด้อ <laughs> ลูกหลานเด้อเป็นคนโง่ผู้ดีของพ่อของแม่เป็นคนโง่ผู้ดีของครูบาอาจารย์เนาะ ในสมัยหนึ่ง ตอนนั้นเนาะ พระพุทธเจ้าเป็นประทับอยู่วัดเชตวันเมืองสาวัตถี ทรงปรารภแม่ยิ่ง ซึ่งเป็นนักดื่มสุราห้าร้อยคน ผู้เป็นสหายของนางวิสาขามหาอุบาสิกา และก็ได้ตรัสอดีตนิทานมาสาธก พูนละกาละครั้งหนึ่งโดนเติบมาแล้ว สมัยของพระเจ้าพรหมทัตครองเมืองพาราณสี มีนายพรานป่าผู้หนึ่งเล่าชื่อว่าสุระ ได้เข้าป่าเพื่อหาของป่ามาค้าขาย มีกกไม้กกหนึ่งบัดนี้ลำต้นตรงสูงขนาดพอกับคนยืนนี่ล่ะ มีสามงาก็คือสามข้าคบ ตรงกลางจะมีโกน มีโกนมีโพรงขนาดพอกับตุ่มน้ำ เมื่อฝนตกน้ำมันจะสิขังเต็มเปี่ยม หน่วยหมักสมหม้อหน่วยหมักขามป้อมและกับพริกไทยที่มันขึ้นอยู่รอบข้างกกไม้นั่น ก็สิล่นลงไปหมักอยู่ในน้ำนั่น และก็ในที่ใกล้ๆกกไม้นั่น จะมีข้าวสาลีเกิดเองอยู่ เมื่อนกคาบห่วงข้าวสาลีบินไปจับกินอยู่ตั้งกกไม้นั้น เมล็ดข้าวสาลีก็ล่นลงไปในน้ำนั่น บาดนี้เมื่อย่างเข้าฤดูฝน ฝูงนกมันกระหายน้ำจะสิบินมากินน้ำที่กกไม้นั้น จะสิพากันมึนเมาและกับพลัดตกลงไปที่เงาของกกไม้ ไม่รับไปจักข้าวหนึ่งก็สิบินขึ้นไปได้ ฝูงลิงก็คือกัน เมื่อหนึ่งบาดนี้นายพรานสุระ ไปพ่อเห็นสิ่งแปลกประหลาดนั่นเขาก็คิดแปลกใจว่าบ่มาคือแปลกแท้แปลกอีหลีเนาะแปลกจริงเนาะถ้าน้ำนี่มีพิษพวกสัตว์เรานี่คงสิตายไปแล้วละ แต่ว่านี่มันร่วงลงมานอนจักข้าวหนึ่งและก็ย่างหนีไปได้ น้ำนี่มันคือสิบ่มีพิษอีหยัง นายพรานสุระ เราก็ล่องดื่มเบิงเกิดอาการมึนเมา พอมึนเมาแล้วก็อยากสิกินเนื้อสัตว์ก็เลยก่อไฟปิ้งนก ที่ร่วงลงมาพื้นดินละละกิน เมื่อหนึ่งก็ฟ้อนรำเมื่อหนึ่งก็ถือปิ้งนกกัดกินเขาเป็นอยู่จังสี่ถึงสองมื้อสองวัน จึงได้ออกย่างหาของป่าต่อไป โดยบ่ลืมตักน้ำใส่กระบอกไม้ไผ่และก็นำไปดื่มน้ำ บาดนี้ในหม่องที่บอกไกลจากหม่องนั้น มีดาบสชื่อว่าวรุณะ เราได้บำเพ็ญพรตอยู่ นายพรานสุระเมื่อยางหาของป่าไปพ่อดาบสเขาก็เลยส่วนให้มาดื่มน้ำที่เขาใส่กระบอกไม้ไผ่ไปน้ำนั้น คนทั้งสองก็เลยดื่มน้ำนั้นแต่พร้อมกับเนื้อย่างร่วมกัน เพราะเหตุนั้นน้ำนั้นเขาจึงเอิ้นว่าสุราบังวรุณีบังตามสื่อของนายพรานและกดาบสนั้น เมื่อดื่มน้ำนั้นนำกันคนทั้งสองก็เลยเกิดความคิดในการประกอบอาชีพได้อย่างหนึ่งก็คือพากันตักน้ำใส่กระบอกไม้ไผ่และก็หาบเข้าเมืองไปถวายพระราชา พระราชาเพิ่นได้ดื่มแล้วก็เกิดติดใจในรสชาติก็เลยรับสั่งให้คนทั้งสองนำมาให้อีก พร้อมกับได้มอบรางวัลให้พวกเขาทั้งสองนำน้ำนั้นมาให้พระราชาอีก เมื่อเบิดก็รับสั่งให้ไปนำมาให้อีก ในระหว่างทางคนทั้งสองก็เลยปรึกษากันว่าอ้าวพวกเฮานี่บ่สามารถที่เที่ยวมาเที่ยวไปได้ตลอดปีเด้ หาทางปรุงสุราขึ้นในเมืองสิดีกว่า ก็เลยได้จดจำสิ่งประกอบในน้ำนั้นและก็นำมาปรุงในเมืองถวายพระราชาและก็ขายให้แก่ประชาชนทั่วไป ชาวเมืองพากันดื่มสุราจนมั่วเมาบ่ประกอบอาชีพ ก็เลยยากจนเข็นใจไปตามๆกัน บ่ดนบ่นานเมืองนั่นก็เป็นคือจังกับเมืองห้างเนี่ยเพราะมีแต่นักเลงสุราบ่มีคนมาทำมาหากินอีหยัง คนทั้งสอง เมื่อเห็นว่าบ่มีผู้ใดสิมีกำลังทรัพย์พอสิซื้อสุราได้แล้ว ก็เลยหนีไปอยู่เมืองพาราณสีบ่ดนบ่นานเมืองพาราณสีก็เป็นคือจังกับเมืองก่อนนั้น พวกเขาก็เลยหนีไปอยู่เมืองสาเกตเมืองสาเกตก็เป็นเมืองห้าง ก็เลยหนีไปอยู่เมืองสาวัตถีในสมัยนั้นพระเจ้าสัพพมิตรปกครองเมือง พระองค์จะได้ทำการต้อนรับคนทั้งสองเป็นอย่างดีและก็ให้ทำการปรุงสุรามาถวาย ขณะเดียวกันก็ส่งทหารสอบแนมไปสังเกตเบิ่งพฤติกรรมของคนทั้งสอง นายพรานสุระและวรุณดาบสทำการปรุงสุราจำนวนห้าร้อยตุ่มตั้งไว้ ย่านวันหนูสิมาลงตุ่มก็เลยผูกแมวห้าร้อยโตไว้ข้างตุ่มนั้น เมื่อแมวหิวกับพากันดื่มน้ำนั่นก็มึนเมาหลับไป พวกหนูก็มาแทะหูมาแทะหูดังและกะหางของแมวแมวก็บ่ตื่นขณะนั้นทหารสอดแนมที่พระราชาทรงมาเฝ้าเบิ่งคนทั้งสองเห็นแมวนอนตายบัดก็เลยไปกราบทูลพระราชาให้ทรงทราบ พระเจ้าสัพพมิตรเห็นว่าคนทั้งสองปรุงยาพิษหวังสิลอบปลงประส้นก็เลยมีรับสั่งให้นำไปประหารชีวิต แม้คนทั้งสองสิทูลให้หูว่า มันเป็นสุรารสอร่อยรสแซ่บกับบ่ต้องเสือฟัง เมื่อประหารชีวิตคนทั้งสองแล้วก็เลยรับสั่งให้ทำลายตุ่มเหล่านั้นซะ พวกทหารสิไปทำลายตุ่มสุราเห็นแมวกลับมีชีวิตขึ้นมาคือเก่าคือเดิมก็เลยกราบทูลพระราชาให้ทรงทราบ พระราชาก็เลยรับสั่งให้จัดเตรียมสุราขึ้นมาถวายเพื่อสิทดลองดื่มเบิง ในขณะที่พระราชาสิดื่มสุรานั่นแหละท้าวสักกะพระอินทร์เห็นความพินาศที่มีแก่ชาวเมืองสาวัตถีก็เลยแปลงร่างเป็นพราหมณ์มือหนึ่งถือหม้อสุราเหาะมายืนอยู่ต่อหน้าพระพักตร์ของพระราชาห้องขายหม้ออยู่ พระราชาก็ตรัสถามว่าท่านเป็นไผมาแต่ไส มาห้องขายหม้ออยู่กลางอากาศจังซี่ หม้อท่านใช้ประโยชน์อีหยังได้บ้าง พราหมณ์ก็เลยตอบว่าขอเดชะหม้อใบนี้บ่แม่นหม้อน้ำเพิงเป็นหม้อที่มีโทษหลายก็คือว่าผู้ใดดื่มน้ำในหม้อนี้แล้วก็สิย่างโซ่สัตว์โซ่เซ่ตกหลุมตกบ่อบ่มีกฎเกณฑ์ในใจก็สิเจียวยำเปไปป้อนล่ำขับร้องได้ย่างแก้ผ้าเปลือยกายตามถนนก็ได้นอนตื่นสวยก็ได้เว้าคำที่บ่ควรเว้ากินอาหารที่เหลือเด่นสุนัขก็ได้ นอนจมอยู่ในอาเจียนของตนมีตาขวางเข้าใจว่าบ้านเมืองเป็นของเฮาผู้เดียวทะเลาะวิวาทเสียทรัพย์สินเงินทองให้หน้าดามพ่อแม่ก็ได้ ขาสมณะที่พามก็ได้ ท่านจงซื้อหม้อใบนี้เสียเถิดน้ำในหม้อใบนี้ก็เป็นสุราคือกัน ถ้าประสงค์ที่เห็นความพินาศของตนเองและกับบ้านเมืองแล้วก็จงดื่มเถิด พระราชาพ่อได้ยินก็เลยบอกว่าพราหมณ์พราหมณ์ท่านบ่แม่นมารดาบิดาของเฮายังหวังดีแก่เฮาปานนี้ ขอมอบบ้านเก็บภาษีหาตำบล นั่งท่าสีหาลอยคนงัวเจ็ดลอยโตรถมาอาซาในอีกสิบขั้นแก่ท่านขอท่านจงเป็นอาจารย์แก่ข้าพเจ้าเถิด พราหมณ์แสดงตนให้ฮู้ว่าตนเนี่ยเป็นท้าวสักกะเป็นพระอินทร์ ปลอมโตมาและก็ให้โอวาทบอกว่าพระราชาเอ้ยบ้านท่าสีงัวและรถมาอาซาในจงเป็นของท่านตามเดิมตามเก่าเถาะเฮาเนี่ยเป็นท้าวสักกะเป็นพระอินทร์ขอพระองค์จงตั้งอยู่ในธรรมอย่าประมาทเถิด เมื่อประทานโอวาทแก่พระราชาแล้วท้าวสักกะพระอินทร์ก็เสด็จกลับยังสถานวิมานของพระองค์ท่านที่ ฝ่ายพระราชากับบ่ดื่มสุรานั้นรับสั่งให้ทำลายถิ่มทั้งหมดสมาทานศีลบริจาคทานแล้วในที่สุดของชีวิตก็ได้ไปเกิดในสวรรค์ส่วนการดื่มสุราก็มีมาในโลกมนุษย์ตั้งแต่มื้อนั้นเป็นต้นมาจนฮอดปัจจุบันนี้ ออกตนญาติโยมสุปุสุคนนิทานเรื่องนี้มันสอนให้ฮู้อีหยัง นิทานเรื่องนี้มันสอนให้ฮู้ว่าการดื่มสุราบ่มีประโยชน์มันมีแต่โทษฝ่ายเดียวเฮ็ดให้เสียทรัพย์เสียของหักและก็เฮ็ดให้ผู้คนประกอบกรรมชั่วได้สาธุชนเมื่อฮู้แจ้งสี่แล้วจะบ่ควรดื่มสุราเลยเด้อ ญาติโยมโอ้นี่มันเป็นนิทานชาดกเด้นี่ญาติโยมสุปุสุคนเออเรื่องนี้เป็นนิทานชาดกเด้เออบ่แม่นเรื่องเล่าเล่นๆเด้บ่แม่นเรื่องเล่าเล่นๆเออเป็นนิทานชาดกพุ่นเนาะเอานี่ก็นำมาเว้านำมาว่าสู่ออกเป็นญาติโยมให้ได้ยินได้ฟังในมื้อนี้วันนี้เนาะมนุษย์เอาเกิดมาก็เป็นอย่างนี้ละญาติโยมเอออย่าประมาทอย่ามัวเมาในวัยในชีวิตสร้างบุญกุศลคุณงามความดีสร้างบุญญาบารมีไปจังซั่นล่ะเนาะชีวิตของเฮาก็สิอยู่เย็นเป็นสุขอยู่ดีมีสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปเนาะ